สิ้นสุดทาง เฟื่อน นุกป๊ายปายยอมรับแล้วตอนนี้เป็นทั้งเพื่อนทั้งแฟน นับว่าสิ้นสุดทาง เฟื่อน แล้วเมื่อล่าสุดคู่จิ้นขวัญใจวัยรุ่น นุกธนดลกับป๊ายปายโอริโอ ได้ออกมาอัปเดตสถานะของพวกเขาผ่านทางรายการโต๊ะหนูแหม่ม โดยตอนแรกทั้งคู่ได้เล่าถึงจุดเริ่มต้นที่พวกเขามาเป็นนักร้องดูโอ ไม่นานก็กลายเป็นคู่จิ้นกันจนกลายเป็นข่าวใหญ่โต มีตอนหนึ่งที่พิธีกรถามว่า แล้วในตอนนี้ทั้งสองอยู่ในสถานะอะไรกัน ด้านนุกเริ่มบรรยายสถานะของพวกเขาพร้อมกับกางนิ้วนับ นุกเผยว่าเป็นทั้งหวานใจบัดดี้เพื่อน เฟื่อนบักหอรอรอมอ จากนั้นพิธีกรก็ถามต่อว่า เฟื่อนนี่ใช่มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนหรือเปล่า นุกตอบกลับว่า เป็นทั้งเพื่อนทั้งแฟน ส่วนปายก็ยิ้มและพยักหน้ากลายเป็นโมมเน่ที่อบอวลไปด้วยความรักเลยก็ว่าได้ เชื่อว่างานนี้แฟนคลับและด้อมของนุกปาย คงกรี๊ดอยู่ในใจกันแล้วแหละค่ะ